สวัสดีครับผมก้อยพัทลุงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการเลี้ยงปูดำนะครับตัวใหญ่มากนะครับขนาดสองฝ่ามือนะครับทุกคน ตัวหนึ่งก็คือกิโลสองกิโลสามครับทุกคนโอ้โหผมอยากดูมากครับจะบอกว่าเป็นการเลี้ยงแบบคอนโดนะครับผม ก็ พลิกแพลงจากการเลี้ยงแบบในรูปแบบธรรมชาติเอามารูปแบบของบ่อซีเมนต์โอเคไปดูกัน
ปรับน้ำบ่อนี้เพื่อให้มันให้มินซับ
อ๋อ ในอ๋อในนี่คือปลาเนื้ออ่อนหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับนี่ผมเลี้ยงนี่ปลาสี่เดือน
นี่สี่เดือน
แต่มันจะมองไม่เห็นกลางวันนี่ปลาเดือนแต่ที่มันจะไม่เห็นมี ผมจะมาปรับน้ำเพื่อให้คลายความซาบพอเราจะให้กินพวกน้ำปลาดุกครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่รอจำหน่ายครับ นี่ก็ตั้งไม่แล้วแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ อันนี้อันนี้อายุเท่าไหรครับนี่
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ประมาณสิบ สิบเจ็ดสิบแปดต่อโลประมาณนี้
สิบเจ็ดสิบแปดต่อโลครับตอนนี้โลละเท่าไหรครับพี่
โลสองร้อยห้าสิบครับตอนนี้เขาเขาหลับราคาสูงอยู่
สองร้อยห้าสิบ อืมปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนก็คือเป็น ตามภาษาท้องที่ปลาปลาอะไรนะ
ปลาโอนกับเขาเรียก
ปลาโอนอ่ะปลาโอนครับทุกคน คือผมผมไม่รู้อ่ะพี่พี่พี่ต้อยพี่ต้อยเอาเอาพันธุ์มาจากไหนครับผม
จากพัทลุงครับเพื่อนเพื่อนเป็นคนจำ
อ๋อซื้อซื้อมาใช่ไหมฮะ
จ่ายกับเพื่อนจำมาไอ้
อ่านี่เดี๋ยวพี่ต้อยแกจับให้ดูครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตักให้ดู แรกมันต้องลง ต้องไปลงสักนิด
ก็จะมีอยู่สามบ่อด้วยกันนะครับทุกคนก็จะเป็นการเลี้ยงในระยะอ่าหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ อ่าสี่เดือนใช่ไหมพี่ต้อยบ่อที่สอง
สี่เดือนครับเอ่อบ่อที่บ่อกลางกำลังหนึ่งเดือนอยู่เลย
สี่ อ๋อหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนบ่อบ่อแรกเท่าไหร่ฮะ
เนี่ยครับ สี่เดือน
สี่สี่
พอสี่เดือนเสร็จก็เอามาปรับน้ำในบ่อนี้เพื่อจะรอจำหน่ายเนี่ยครับ
อ๋อ
ตอนนี้เขาก็จองไป
นี่ไซส์นี้เหรอพี่ต้อยไม่ไม่ใหญ่กว่านี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ มาย้ายกับเพราะว่าราคาพอไส้ไส้ขึ้นมันจะราคามันจะดีสูงไปเลยครับ เลยไส้นี้ไส้ขนาดกินถอดขมิ้นหรือต้มส้มครับ
อืม อ๋อสองร้อยห้าสิบทุกคนโอ้โหแบบ
ครับมีไข่เป็นด้วยนะ
โอ้โหเนื้อมันอ่อนจริงๆอ่ะทุกคนโอ้โห
มีไข่ไหม
รอจำหน่ายแล้วก็บ่อนี้นะครับมีการจองเข้ามา
เลย
เต็มแล้วด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าใครสนใจผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับทุกคน พี่พี่พี่
เดี๋ยวไปดูปู
อ่ะเดี๋ยวไปดูปูดูปูกันต่อครับผม ก็สามบ่อเนี่ยจะเป็นการปรับ ในรูปแบบของกลิ่นกลิ่นปลาเกี่ยวกับน้ำนะที่เลี้ยงประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราดูปูกัน
ตัวนี้เป็นปูไข่ นี่เป็นปูเนื้อ ไส้ใหญ่ๆเป็นเป็นเป็นปูดำกับปูดำปูดำหมดเลย
อันนี้เป็นปูอะไรครับพี่ต้อย โอ้โห
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกออกให้ดู ไปตีตะวันก็ได้
มันมันมัน มันเหมือนเป็นอะไรอ่ะทุกคนมันเหมือนมันเหมือนเป็นแม่พันธุ์ปูอ่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับใช่ไหมพี่ต้อยไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเป็นปูเนื้อปูกินนี่แหละ
ก็คือเป็นปูกินนี่แหละทุกคนโอ้ยไซส์นี้คือเดี๋ยวนะครับผมเปลี่ยนเลนส์นะครับทุกคน นี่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 ไซส์ก็ ฝ่ามือผมอ่ะทุกคนโอ้โห
ระวังระวังกล้ามเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู ดูดีกว่า
อ่ะเทเลยเทเลย พี่ต้อยไซส์นี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้ผมส่งอยู่เจ็ดร้อยเองครับตัวนี้
ตัวตัว
ไป ตัวประมาณโล
ประมาณโลหนึ่งเจ็ดร้อยบาทใช่ไหมฮะราคาส่ง โอ้โห คือถ้าเกิดว่าขึ้นภัตตาคารหรือว่าโรงแรมนะครับ ไซส์นี้ก็น่าจะพันกว่าใช่ไหมพี่ต้อย
อ่าประมาณ
พันกว่าอยู่นะ
อ่าเกือบเกือบสองพันครับพันห้าประมาณ
อืม ประมาณพันห้าทุกคนโอ้โห นี่ครับ ข้อมูลดีๆในตำบลปากพยูนนะครับผมใน อำเภอปากพยูนที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับผมอยู่ที่บ้าน
แถวเคียน
แถวเคียนนะครับผมพี่ต้อยแกทำ ฟาร์มปูแล้วก็ฟาร์มปลาเนื้ออ่อนอยู่นะครับใหญ่มาก ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียพี่ต้อยตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ครับดูกับปิ้งมัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเมียตัวไข่
อ๋อมีไข่ด้วย
มีไข่ครับแต่ว่ายังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะประมาณห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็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 เท่ากับว่าต่อไปถ้ามีถ้ามีไข่อะไรอย่างนี้พี่ต้อยก็ไม่ต้องไปซื้อลูกปูแล้วใช่ไหมครับ
อ่าไม่ไม่ครับอ่าการชำมันยังชำยากสำหรับสำหรับน้ำมันเรานะ
อ๋อเราก็ยังซื้อลูกปูอยู่ใช่ไหมครับ
น้ำมันเรายังยังไม่พร้อมยังต้องซื้อครับซื้อมามามาตัวละไม่ไม่กี่ตังค์ครับ
ตัวนี้เป็นปูไข่
โอเคแล้วระหว่างนั้นมันจะดุกว่าปูเนื้อเยอะเลย
โอ้ย
<laughs> มันจะดุกว่าปูเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือแล้วจับให้ดู
อ๋อถ้าเป็นลักษณะของปูไข่เนี่ยก้ามมันจะไม่ใหญ่ครับทุกคนโอ้โห
ใช่ใช่ครับแล้วมันจะดุดุมากครับ
มันดุมันหวงไข่อะ นี่ถ้าโดนหนีบหนีบ
นี่ นี่ครับเห็นไหมกับปิ้งมันจะแต่งกัน
อืม
ครับตัวนี้จะเป็นปูไข่ อ่าระวัง
ผม
นิดเดียวมันจะปุ๊บเลยไหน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 
นั่นนั่นนั่น
มันจะดูครับมันจะดูปูไข่มันจะดู
พี่พี่ต้อยเคยโดนหนีบไหม
อ๋อบ่อยๆครับ
แล้วแล้วแล้วทำไงครับเวลาโดนหนีบ
<laughs> ธรรมดา ก็บางทีก็ทุบบางทีก็หักกล้ามเลย
โอ้โหเพราะ
<laughs> มันจะไม่ปล่อยครับพอหนีบหนีบมันก็หนีบแน่นเลย
อ๋อเราไม่สามารถแกะได้ใช่ไหมครับ
แกะไม่ออก <laughs> นี่ครับตัวนี้ปูไข่ตัวนี้ประมาณ
อ๋อยา ตอนนี้ประมาณเจ็ดขีดได้ไหม
ไม่ไม่ถึงครับตัวนี้ประมาณครึ่งโล
ครึ่งโล
ไข่
แล้วอย่างลูกปูที่ ที่มันอยู่ในในนี้ครับพี่ต้อยแล้วเราเอาไปไหนครับถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้การฟอก
อ่าไม่ไม่ครับเอ่อความเค็มมันต้องเยอะมันถึงไข่ออกข้างนอกความเค็มบ้านเราอ่ะความเค็มไม่ถึง
อ่ะ ไม่ถึงครับ
พอพอมันไข่เต็มที่มันเมื่อไข่ออกข้างนอกไม่ได้ปูก็ตาย
หมายถึงว่าลูกปูใช่ไหมครับลูกปูจะตายไป
ใช่ครับ ตัวตัวแม่ก็ตาย
อ๋อเหรอ
คือคือมันออกข้างนอกไม่ได้คือมันอยู่พอมันเต็มในเนี้ยไข่มันต้องออกข้างนอกนี้แต่มันออกข้างนอกไม่ได้เพราะว่าความเค็มต้องสามสิบขึ้น
คือเดี๋ยวนะครับพี่ต้อยไข่มันจะอยู่ในกระดองใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่เต็มในนี้
แล้วก็มันมันมันออกมา
คือพอพอเต็มที่เต็มกระดองมันจะออกมาข้างนอกมันจะออกกลางท้ายเนี่ยมันจะออกมาข้างนอกเพื่อมาอยู่ตรงนี้เหมือนที่เราเห็นกัน
อ๋อ อ่ะฮะ ครับ
เหมือนเหมือนปูไอ้บ้านเราอะครับ
อ่าอ่าครับครับ
แต่เนื่องจากความเค็มไม่ถึงมันออกข้างนอกนี้ไม่ได้ทะเลบ้านเราสังเกตไหมเราจะไม่เคยเจอปูที่ไข่อยู่ข้างนอก
ครับ อ่าฮะ
เพราะความเค็มมันไม่ถึงมันเราเห็นแต่ปูสงขลาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อก็แสดงว่าลักษณะอย่างนี้พี่ต้อยก็ต้องขายเป็นปูไข่ใช่ไหมครับอ๋อราคาเท่าไหร่ครับพี่ต้อย
ปูไข่ครับปูไข่ ไข่เต็มนี่ผมของผมเริ่มต้นที่หกร้อยครับจนถึงพันแล้วแต่แล้วแต่ไซส์
ไซส์นี้ใช่ไหมครับ
ถ้าไซส์ไซส์นี้ก็ประมาณส่งอยู่ประมาณแปดร้อยครับ
ประมาณแปดร้อยทุกคนไซส์นี้ครับก็เท่าเท่าฝ่ามือนั่นแหละก็คือไข่คือแกะกระดองออกมานี่ก็คือไข่เต็มอ่ะประมาณนั้นนะฮะ
ครึ่งโล ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่มันจะดุ ดุกว่าเอ็ม ไข่ อ่า
ก็คือว่าคอนโดละหนึ่งตัว
ถ้า ใช่ครับกล่องใหญ่นี่ก็คือ ส่วนมากจะห้าขีดขึ้นหมดแหละครับ
อันนี้ก็เป็นตัวผู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผู้หมดเลย
อืม
ส่วนมากจะห้าขีดขึ้นทั้งหมดครับ ปลากินปลาสดๆปลาให้เขากิน
อ๋อ เยอะมากเลยฮะโอ้เยอะถึงนู่นเลย
ถ้าเต็มหมดก็ประมาณเจ็ดร้อย
อะไร
เต็มทั้งหมดประมาณเจ็ดร้อยตัวถ้าเต็มทั้งหมด
ประมาณเจ็ดร้อยตัวนะครับฟาร์มนี้ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทานปูก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อรับซื้อกับพี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้
อืมเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์แล้วก็พี่ต้อยมีเพจไหมครับ
อ่ามีมีครับเพชรทองฟาร์ม
อ๋อเพชรทองฟาร์มเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์แล้วก็เออผมจะขึ้นเพจแล้วก็เบอร์โทรให้ด้านล่างนะครับทุกคน
นี่ตัวเล็กๆนี่ถ้าตัวขนาดนี้เลี้ยงจนเนี่ยก็สี่เดือน
อ๋อ อันนี้อันนี้สี่เดือนเหรอครับ
ตัวขนาดนี้ ไม่ไม่สี่เดือนแล้วก็จะได้ตัวขนาดนี้สี่ถึงห้าเดือน
อ๋อ
จากเนี้ยจากขนาดนี้
จริงๆแล้วขนาดที่ที่พี่ต้อยซื้อมาจาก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 
ก็คือไซส์นี้กับไซส์เล็กกว่านี้
ประมาณนี้เลยเหรอครับพี่
ครับเล็กกว่านี้ แล้วก็ประมาณนี้ก็ประมาณสิบ
อ๋อ
สิบสองสิบสามตัวโล
เป็นการสร้างผลกำไร ที่ใช้ระยะเวลาอ่าสี่เดือนนะครับทุกคนสร้างกำไรให้มันเพิ่มพูนขึ้นก็คือว่าอ่าอาหารที่ที่ใช้พี่ต้อยก็จะใช้แค่ปลา
ปลาสดใช่ครับที่หาเอง
ที่มาจากทะเลเป็นปลาสดแค่นั้นเองนะครับทุกคน อาหารอย่างอื่นพี่ต้อยไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ไม่กับหอยอย่างเดียวกับหอยก็หาในในคลองนู่นอ่ะที่มานิตาวันนั้นอ่ะที่น้องเคยถ่ายอ่ามันจะมีหอยอยู่
อ๋อ ได้หอยจากธรรมชาติมาเลี้ยงแล้วก็ปรับสภาพน้ำนิดหน่อย
เนี่ยคราบเดี๋ยวเราไม่ ลอกมา
เพิ่มความเค็มแค่นั้นแล้วก็ทำการ บำบัดน้ำเป็นระบบการกรองน้ำเก็บตะกอนให้เป็นกลายเป็นน้ำใสแค่นั้นเองครับทุกคน
อยากออกแล้วผมก็มาพ่นพ่นสตาร์ฟไว้
อ๋อ อ๋อให้มันอยู่ทรงใช่ไหมครับพี่
ครับใช่ใช่มันอย่างเงี้ยครับเวลาออกก็คือยังครบอยู่อย่างเงี้ย
อืมแล้วแล้วแล้วอย่างนี้พี่พี่ต้อยขายเป็นปูนิ่มด้วยไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่ขายปูนิ่มขายเป็นปูใหญ่อย่างเดียว จำนวนเราน้อยครับ
อืม
มันจะเหม็น เพราะว่ากลิ่น
นี่อันนี้ทุกคนครับผมผมไม่กลัวมันหนีบแล้วนะครับเพราะว่ามันมันเป็นคราบของปูฮะ ที่มันลอกคราบออกมาแล้ว
ถ้าเราไม่เอาออกมันกินหมด ตัวนี้คือคือตั้งใจเอาออกมาเพื่อจะพ่นแล้วก็สตาร์ฟไว้ไว้ดูอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับอ๋อมีเยอะเลยนี่พี่พี่วางไว้เต็มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่เอาออกมาบางส่วนครับแต่ส่วนมากจะให้มันกินเพื่อเพื่อเสริมแคลเซียมไม่ใช่ตัวของเขาเอง
เป็นไงล่ะอ่ากด ถูกใจนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับข้อมูลดีๆในชุมชนของอำเภอปากยูนตำบลปากยูนหรือว่าในจังหวัดพัทลุงอ่ะยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ต้อยมากเลยสำหรับข้อมูลดีๆนะครับการทำฟาร์มปูแล้วก็ ปลาเนื้ออ่อนที่เป็น สินค้าเป็นปลาที่ตลาดก็คือพูดง่ายๆว่าตลาดมันไม่ตันนะพี่ต้อยนะ
ใช่ใช่ใช่ปลาปูเนี่ยเราไม่แทบไม่ต้องหาตลาดเลยตลาดจะวิ่งหาเรา
มัน ใช่ใช่นั่นนั่นนั่นพี่ต้อยก็บอกว่าเราทำอะไรก็ได้ครับที่เราไม่ไม่ต้องไปลงแรงวิ่งหาที่ขายคือเราทำอะไรก็ได้ที่สังคมหรือว่าที่ตลาดเขาต้องการเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาหาเราเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหน้ำลายกระเด็นเลยฮะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างล่างก็ลากันไปเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับพี่ผมขอขอบคุณพี่นะครับผมขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ